สวัสดีครับจ่าบอยครับผม
สวัสดีครับผมปุ้ยเจบี้ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอันอันค่ะ
สวัสดีครับจานซ่า
ไม่รอแล้ว
เจ บี ครับ
ไม่รอแล้วนะ
กินยังละมื้อนี้
ซี่โครงแกะหิวข้าวอย่างแรงไปเลยไม่ต้องรอละให้พูดเป็นจาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดึงให้ลูกอีพ่อดึงให้ แล้วพี่ก็ได้
อืม
ไหน
อ่ะ
อ้าวตือ
อ่ะโอเค
โอ้อ
มันคือ
ร่อย
กินละไป
ออกจากสวนมาเมื่อกี้ลูกศิษย์มาเรียนนะครับ
โอ้ คือลวงไปหลายแต่บาดนี้พี่น้อง
นี่จันซ่าอ่ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
อืม อ่ะเห็นด้วยกันหมด
ว้าว อืม แซ่บ
ฮะ
แซ่บแล้ว
เพิ่งรู้สึก
เกาหลีติดมือพี่น้อง คือว่าเราไปอยู่เกาหลีด้นแห้ง
หมาเห่า
มายัง
หมาอยากกิน
อยากแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
โครงแกะ
ครับ อืม
ว้าว
ว้าว
แซ่บ
ว้าย นี่โพดโพกม่วงม่วง
แถวไม่ทิ้งเชื้อ
<laughs> เชื่อมาถึงแล้ว
เคี้ยวยากมาก
เสียบักคัก
หนูก็หนีเคี้ยวง่ายลูก
ยำได้บ่
หนูก็เอาเนื้อให้พ่อกระดูกให้หนูกินเนี่ย
กระดูกกินเคี้ยวยาก
ลุงหิวลุงเขาเที่ยงไม่ได้กิน ลุงมือสั่นเลย
อืม
อร่อย
แซ่บแต่ดอก
มึงสะบัดแรงทำไมเนี่ย
หืม
มันเข้าตา
ตาซ้ายตาขวาครับ
ตาหน้า
ไงไง
พี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวจน พอดีลูกศิษย์ อาจารย์ลูกศิษย์ของพี่บอยเพิ่นมา
ได้ลงมาแล้ว
เงี้ยนี่อันเงี้ยก็ผสมยา
ยาผมจีน
ฮะ
<laughs> รส
น้ำยาคาแค่
น้ำยาเป็นหมดยกเว้นขนมจีนยาทำไม่เป็น
พี่ไม่มีน้ำยาเอ้ยมีน้ำยา
มือสั่น
เฮ้ยพี่มีน้ำยานี่
ผมโดดลงมาเดี๋ยวผมโดดลงมา
อืม
เดี๋ยวถ่ายอ้วนนะกินข้าว มั่งดีกว่ามั้ง
เสื้อบักคักเนาะ ความนุ่มระดับสิบ
ความแข็งระดับร้อย
อ่ะพี่พ่อบอล เฮ้ย เป็นไง
อืมฝอย
ฮะ จับปะ
ชอบ
โทษนะครับกินมุมมานิดนึงวันนี้หิวมากเลย หิวมากมากที่สุดจะเป็นลมปลูกมะนาวเพิ่มขุดหลุมไผ่เพิ่ม
อืม
หลุมไผ่ประมาณห้าสิบห้าสิบหลุมได้มั้ง หลุมไผ่เกิดไผ่ใครจะมา
อันยองอาเซโย
หืม อันยัง
เราอิ่มแล้วเหรอ
หืมไม่ใช่
อ๋อ
สวัสดี
สวัสดีหมาน้อย
หืม
สวัสดีน้องอยู่ในท้อง
อืม
น้องอยู่ในท้องไหม
อืมแล้วเจ้าของหมาเขาจะตามไหมเนี่ย
ฮะ
เจ้าของหมาเขาจะมาตามไหมเนี่ย
เราก็อย่าพูดสิ
อืม
พูดทำไม
ห้ามบอกว่าเป็นหมานะ
ไม่ยังจะมากินหมาสิ บ่ทันแล้วอาจารย์เอ้ย
บ่ทันเลยอะแซ่บ
แซ่บ ว้าว แซ่บมีอีกบอลจ้ะ จังน้อยผมอ้วนแล้วจังน้อย
อืม
ไปไหน
แซ่บจนอมมือเลย
ขุนมันไว้ก่อนขุนมันไว้ก่อนหมูอ้วนน่ะ
อืมคุณได้ครับนี่
ขุนมันไว้
ไม่ยั้งเลยนะ
อืม
เดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันกวน
สวัสดีจับน้าอ้วน
กินเสร็จก่อนให้กิน
ตอนนั่งได้ไหมเขาจะกันบ่
กินเสร็จก็ให้มันมันกวนอ่ะ
เอออันนี้
อ่ะ
อ่าใหญ่ไป
โอ้
ให้หมา เออนั่นแหละลูกจะได้ไม่กวนเขา
ไม่เอาไม่เอา
ข้าวหมดไปแล้วห่อหนึ่งข้าวมีไหมเนี่ย
มันมีแล้ว
โอ้ยเรา กินอย่างนี้มันไม่ได้อรรถรสมันต้องกินกับข้าว
อืมแซ่บพี่น้อง
เพราะคุณปู่คุณย่าไม่ได้สอนให้กินแบบนี้ เขาสอนให้กินกับข้าว
กินกับหนูก็ได
ไม่ประหยัด้ มากินกับหนูเหรอหนูกินข้าวไง
ไหน ไหนข้าวหนู
ทำไมมันเป็นแบบนี้ค่ะหนูสภาพ
อืม มันนี้พี่น้องมาหลายพี่น้อง
เอาเลยตามสบายปิดเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนตามสบาย จิ๊บไม่ใช่ละครกินได้เลย
อืม
อื
อื
ม
แซ่บ
ม
มากินหมูย่างด้วยกัน จ้า
อืม
เพราะอากาศตรงนี้ดูดีหวานด้วย
ข้าวเหนียวเหรอ
กินเลยกินเลย
ผมนึกว่าข้าวเหนียว
อืม
อะไรจะขนาดนั้นจะในบอดี้ขนาดนั้น
ใครที่อยากรู้ว่าตรงเขาขาแบบนี้มันไม่ใช่มันนะอัน
อืม อืม
อืม
นี้คือกระดูกกินได้
อื
นี่ไม่ข้าวหมดยัง
ม
มันยัง
ข้าว
อืม
แซ่บเรื่องไหน เดี๋ยวยันไปมันยัง
ครับ ครับ
เอาถ้วยหนึ่งเอาถ้วยหนึ่งก็ได้
แซ่บเนาะพอดีเนาะ
บอกแค่คำเดียวครับ
เอาถ้วยหนึ่งมันต้องกินกับข้าวซื้อได้
พอดีเลย
อื
ของ อันนี้เรากินจริงไม่ได้กินเล่น
ม อื ม
อันนี้เขาฝันบ่นี่ บ่ได้ฝันใช่ไหมครับ
ของแท้บ่ได้ฝันบ่ได้ฝันแล้ว
เออว่ะ
ได้
อืม
เออว่ะ
ดีไม่ได้ฝันก็ดี
ของแท้เด้อพี่น้อง
ไม่ได้ฝันก็ด
ของแท้
ผมบ่ได้ฝันเนี่ย
ีเว้
หยิกหยิกดูดิ
ย
อืม
ผมบ่ได้ฝัน
หยิกดูดิ
อืม
หยิกดูดิ
เจ็บ
เออเอาไป
ของแท้
อืม
อะไร ถ้าใคร
อืม
เจ็บคือคนนั้นไม่เป็นโควิดถ้าใคร ถ้าใครไม่เจ็บคนนั้นเป็น
เอาข้าวไหมลูก
โควิด
เอาข้าวไหมลูก
ไม่ไม่โอ้ no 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 no
อื ม
อืมอืม
กันแก้วที่คือจังสมัยสิบยี่สิบปีที่แล้วพี่น้อง ยำแล้ว กระดูก
แค่หมาเลย
เดินไปข้างนอกหมาเห่าทำไงอ่ะ
ฮะ
ถ้าเขากลัว
เราก็บอกว่า
อืมอืม
อะไรอ่ะ
เนี่ยซี่โครงหมู
หืม
ซี่โครงหมู
ใช่เหรอ
ใช่ซี่โครงหมู
อืม
ยายหนูเคยบอก
อ่ะ
ถ้า ถ้ายังไม่เห็นจมูกหมูอย่าเพิ่งไปเชื่อ
อืมพี่อัน เราลากล้องนี้ก่อนได้ไหม เอาไหม
สวัสดีค่ะ
นี่ยังยังพ่อยังไม่ได้บอก
อืม
ให้พ่อบอกก่อน เอาคลิปนี้พ่อพี่น้องแซ่บพี่น้องอิ่มพี่น้องนัว ในย่างซี่โครงหมูครับซี่โครงสุกร กับเจ้านาย พี่บอยเจบี้แล้วก็อาจารย์ซาเจบี้
น้องอันอัน
บอกลาปุ้ยเจบี้ กับน้องอันอันเจบี้จากพี่จากน้องไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ กล้องนี้เหมือนกันไปแล้วครับ
เอาไปละทีสวัสดีครับ
ไอ้ปุ้ย ไอ้ปุ้ย ตื่นมานอนหยังอยู่นี่เฮือนน่ะบ่มีบ่มึงแทะแทะหยัง ตื่น มานอนหยังอยู่นี่ โอ้ย
ไม่ยัง
กูละนอนถ่าอยู่ว่าสั่นกับบ่เมื่อยจักเทื่อ
เออมันกินซี่โครงย่างปะนะ โอ้
มัว